ปวดคอบ่าปวดออฟฟิศซินโดรมไปนวดก็ไม่หายสักที ยังไม่รู้จักการทำกายภาพบำบัดต้องดูคลิปนี้เลย การทำกายภาพบำบัดคือการบำบัดฟื้นฟูรักษาเนื้อเยื่อโครงสร้างต่างๆในร่างกาย ด้วยวิธีการและเครื่องมือทางกายภาพบำบัด โดยเครื่องมือจะช่วยให้เกิดการฟื้นฟูเชิงลึก และทันสมัย ไม่เจ็บไม่ระบม โดยจะมีขั้นตอนการรักษาต่างๆ เช่นการประคบร้อน การใช้เครื่องมือ พี เอ็ม เอส ที่ไม่เจ็บไม่ระบมไม่ต้องพักฟื้นหลังทำ การใช้เครื่องมืออัลตราซาวด์ลดอาการอักเสบและลดปวดได้ และยังมีเทคนิคอื่นๆอีกมากมาย เช่นการผัดตัวยา การใช้เครื่องมือ shock wave รวมถึงเครื่องมือต่างๆอีกมากมาย และที่สำคัญความแตกต่างจะอยู่ตรงนี้เลย เทคนิค manual ของนักกายภาพบำบัดแต่ละคน จะมีการนวดกดจุด นวดคลายเส้น นวดคลายกล้ามเนื้อ นวดคลาย fascia และยืดกล้ามเนื้อออกกำลังกาย โดยทั้งหมดนี้จะถูกทำโดยนักกายภาพบำบัดที่มีประสบการณ์ ใช้ระยะเวลาการทำกายภาพต่อครั้งประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ที่นี่ยังมีโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายสำหรับคนที่ต้องการผ่อนคลาย คนที่มีอาการปวด หรือคนที่ต้องการการบำบัดฟื้นฟูอย่างแท้จริง อยากให้ลองมาสัมผัสโปรแกรมกายภาพบำบัดที่นี่เลย ที่รักสุขภาพคลินิกกายภาพบำบัด โดยที่นี่จะให้การดูแลรักษาคนไข้ที่ปวดตึงชาร้าวจากกล้ามเนื้อเส้นประสาทออฟฟิศซินโดรม สลักเพชรจม กระดูกเข่าเสื่อม สะโพกเสื่อม เปลี่ยนข้อผู้สูงอายุ และคนที่ต้องการบำบัดร่างกาย